สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดีรอบค่ำๆครับ อัปเดตครับผม ก็เป็นเย็นวันจันทร์นะครับผมที่ 2 เดือนมิถุนายน 2568 ครับ วันนี้ก็ทำการจัดส่งอีกหนึ่งรายการนะครับผม ก็จัดส่งอีกหนึ่งรายการสำหรับ L4508 นะครับผมเป็นรายการที่ 2 นะครับผมตัวนี้เป็นรายการที่ 2 นะครับเป็นคูโบต้า L4508 นะครับผมปลายทางครับผมอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ครับรอรับหน้าบ้านได้เลยครับ อันนี้ก็รถขึ้นแล้วครับผมพรุ่งนี้เช้าถึงครับผม พรุ่งนี้เช้าถึง รอรับหน้าบ้านได้เลยครับผม L4508 นะครับผมสวยๆรถไล่ครับสภาพนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวใบดันครับผมขอบพระคุณ FC ครับผมที่ไว้ใจเลือกซื้อสินค้าจากช่างไอครับผม ครับก็เป็นรายการที่2นะครับผมวันนี้ก็ จบไป3รายการนะครับผมจบไป3รายการครับผม ครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น L45 ครับผมรถไล่สภาพสวยๆครับผม ราคาถูกครับลูกค้าบางเจ้ากลัวเป็นมิจฉาชีพครับไม่กล้าสั่งจองครับผมก็พลาดก็เสียดายไปนะครับผมก็พลาดเสียดายไปเพราะว่าช่างไอก็เปิดขายซื้อขายแค่ช่างไอไม่ค่อยได้ปิดการขายเท่านั้นเองครับบางท่านลูกค้าก็จบเคสด่วนครับผมก็ไม่ได้ปิดการขายให้ต้องขออภัยนะครับผมรายการที่1ก็จะเป็นคูโบต้า L4708 ตัวนี้บอกได้เลยว่าถูกมากครับ 4708 SP นะครับผมตัวนี้ครับก็ปิดการค้าไปอีก1คันนะครับผมตัวนี้ครับผมราคาเพียง 275,000 บาทนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้น 275,000 บาทนะครับคันนี้เป็นคูโบต้า L4708 SP ครับผมจดทะเบียนนะครับผมจดทะเบียนปี 58 นะครับปีสูงด้วยปี 58 ปี 59 นี่แหละครับตัวนี้ครับผม 47 SP สวยๆครับผมราคาตัวนี้ส่วนมากราคาจะอยู่ที่ประมาณ30 กลางๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัว SP หลังคาใหญ่โครงหลังคาเหลี่ยมนะครับผมครับถ้าตัวธรรมดาก็อยู่ 200,000 ต้นๆนะครับผมช่างไอจะขายอยู่ราคาประมาณนี้อันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับผมลูกค้าทางอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับจัดไป สวยๆนะครับ1คันนะครับผมเป็นรายการคันอันนี้จะเป็นรายการคันแรกนะครับผมสำหรับL4708 SP นะครับต่อมาก็จะเป็นคูโบต้า L20 นะครับผมอันนี้ก็จะปลายทางนะครับผมปลายทางอุบลราชธานีนะครับผมรถเก็บงานเก็บสีนะครับเจ้าของเริ่มเก็บนะครับผมช่างไอไม่ได้เก็บนะครับก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เลือกใช้บริการเลือกซื้อสั่งจองกับช่างไอครับผมสำหรับท่านที่ไม่ได้สั่งจองกลัวโดนมิจฉาชีพนี่ก็ต้องเช็คดูดีๆก่อนครับค่อยจองนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับเช็คเครดิตลูกค้าเช็คเครดิตคนขายให้ดีๆก่อนนะครับค่อยตกลงซื้อขายกันนะครับผมก็ฝากพี่น้อง FC นะครับผมที่สนใจติดตามรับชมช่อง YouTube นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยครับผม ช่องทางรถไถมือสองช่างไอจัดให้ครับผมรถไถราคาถูกแน่นอนแต่เน้นขายตามสภาพนะครับผมไม่มีรับประกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ